สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ไม่ได้เจอกัน สักพักหนึ่งแล้วนะครับ กับขนมไทยครับ ก็ช่วงนี้ผม ไม่ได้ไปตลาดครับ แต่ก็เข้าเซเว่นครับ และพบว่ามีขนมไทยอยู่ด้วยนี่ครับ ขนมไทยที่ชื่อเป็นต่างประเทศนะครับ เพราะว่าเขาเรียกว่า ลอดช่องสิงคโปร์ครับ อันเนี้ย สิบถ้วยละสิบห้าบาทเท่านั้นนะครับ แต่ก็ได้ ลอดช่องที่มีครบเครื่องเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวผมจะ เปิดให้ดูนะครับว่าในนี้มีอะไรบ้างนะครับ นี่ครับ นี่ครับแน่ๆเลยครับ น้ำกะทินะครับ ข้างในก็มี เนื้อ ลอดช่องนะครับ เดี๋ยวเอาช้อนนะครับมา ดูนะครับ คนให้ดูนะครับ นี่นะครับว่ามีอะไรบ้างครับ เส้นลอดช่องนะครับ ลอดช่องสิงคโปร์เนี่ยอย่าเอาไปปนกับลอดช่องวัดเจดนะครับ ลอดช่องวัดเจดเนี่ยจะเป็น ไม่เหมือนกันนะครับ จะเป็นเส้นเขียวๆนะครับ แต่ลอดช่องสิงคโปร์เนี่ย จะ มี มีข้าวโพดความแตกต่างนะครับ มีข้าวโพดแล้วก็มีเส้นซึ่งดูเป็นวุ้นๆนะครับ เนื้อเส้นจะไม่เหมือนกับลอดช่องวัดเจดหรือว่าลอดช่องลอดช่องกะทิ แบบ ผมไม่รู้ว่า ไม่แน่ใจว่าจะแยกยังไงนะครับ ว่า ลอดช่องอันนู้นเขาเรียกว่าลอดช่องอะไร ผมก็เลยใช้ชื่อลอดช่องชื่อดังนะวัดเจดหรือว่าลอดช่อง กะทิ เส้นเขียวเข้ม เนื้อแน่นประมาณนั้นนะครับ แต่เนี่ยลอดช่องสิงคโปร์นะครับ ซึ่งจะประกอบด้วยข้าวโพดและอันนี้มีมีมะพร้าวด้วยนะครับ เนี่ยมีมะพร้าวอยู่ข้างในด้วยนะครับ เดี๋ยวมาลองชิมกันดูดีกว่าครับว่าเป็นยังไงนะครับ อืมอร่อยครับ อืม ก็ต้องบอกว่าจริงๆ ถ้าเป็นเด็กนะ หรือผมนี่แหละ ผมชอบลอดช่องแบบนี้มากกว่าลอดช่องแบบ เส้นเขียวๆหนาๆ แล้วก็ เป็นกะทิอีกนะ เพราะอันนี้มัน กินง่ายทานง่ายกว่าครับ หมายความว่า มันเหมือนกับ รสชาติมัน หวานหอม อืม แล้วก็มีมะพร้าว แล้วก็มีข้าวโพดนะครับ นี่ครับ อืม อร่อยครับ นี่ครับเส้นแต่จริงๆอ่ะ ผมว่า ผมเคยกินตอนเด็กๆอ่ะเจ้าแถวเยาวราชอะครับที่มันมีเก้าอี้ให้นั่งอะครับแล้วก็ใส่ถ้วยใส่ใส่แก้วแบบเก่าๆสมัยก่อนนั่นนะครับ แก้วมันจะแบบขอบมันจะมันแฉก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 หน่อยครับแล้วก็มีช้อนให้คันหนึ่ง แล้วก็นั่งนั่งทานกัน ข้างๆรถเข็นนะครับอันนั้นน่ะอร่อยกว่านี้ครับ อืม เนี่ย ไม่หมดครับ อ่ะต้องตักเข้าไปหมด อืม นี่ครับหมดเกลี้ยงแล้วสิบห้าบาท ก็ต้องถือว่าใช้ได้ครับก็ถือว่าใช้ได้นะทานแก้ขัดไปนะครับสำหรับคนที่หาร้านลอดช่องสิงคโปร์ไม่เจอนะครับซึ่ง แถวบ้านผมนี่ก็ไม่เห็นนะครับถ้าอยากทานก็คง ต้องไปกินตามร้านขนมที่เป็นขนมน้ำแข็งใสอ่ะแล้วก็สั่ง หน้าตาคล้ายๆประมาณนี้ครับแล้วเอามาใส่ น้ำกะทิก็จะได้รสอารมณ์ประมาณลอดช่องสิงคโปร์เนี่ยนะครับแล้วก็จะอาจจะได้เครื่องเครื่องอย่างอื่นมากขึ้นด้วยเช่น ข้าวโพดมากขึ้นอาจจะมีใส่ข้าวเหนียวอะไรแต่ว่ามันก็จะไม่ใช่ ลอดช่องสิงคโปร์แท้นะครับลอดช่องสิงคโปร์แท้มันก็คือจะเป็นเส้นๆ แบบ แบบนี้นะครับแล้วก็มีกะทิแล้วก็คงมีเต็มที่ก็ข้าวโพดเท่าที่ผมจำได้นะครับ ยังไงถ้าเกิดผม ได้มีโอกาสไปแถวเยาวราชแล้วเจอร้าน คล้ายๆกับที่ผมเคย ทานตอนเด็กๆนะครับผมจะถ่ายคลิปมาให้ชมกันนะครับยังไงวันนี้ก็ ทาน สั้นๆมินิรีวิวลอดช่องสิงคโปร์แบบนี้นะครับขอบคุณทุกท่านมากนะครับที่ติดตามชมกันนะครับงั้นผมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ